ทรงผมกระดิก บ่นแม่มาตลอดทาง ว่าทำไมไม่เอาหวีมาด้วยทำไมไม่เอาหวีมาด้วย ไหนมันกระดิกตรงไหนลูก กง <laughs> ไม่ถูกใจแม่ <laughs> ลืมเอาหวีมา <laughs> คนหล่อลืมเอาหวีมาไง เส้นผมมันกระดิกพี่น้องเอ้ยลมมันพัด ลมมันพัดเส้นผมมันกระดิก แล้วตัวเองก็ลืมเอาหวีมาเนาะวัยรุ่นเนาะ เขาก็อยากหล่อไงทุกคน
โอ้โหพาลูกชายหล่ามาซื้อของใช้เนาะก็เป็นของใช้ส่วนตัวเขานั่นแหละ เป็นพวกครีม เป็นพวกน้ำมันใส่ผม เป็นพวก เอ่อโฟมล้างหน้าอะไรต่างๆ ที่แมทธิวเป็นเฉพาะของแมทธิวอะจ้ะทุกคนจ้ะเขาเลยบอกว่าแม่จะกินอะไรไหมเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเขาว่าเพราะว่า เอ่อพวกเครื่องสำอางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ซื้อให้เขาอยู่แล้วไงทุกคนเขาก็เลยบอกเขาจะเลี้ยงข้าวเขาว่าอย่างนี้ โอเค แม่ก็เลยบอกเออถ้างั้นเดี๋ยวเอาที่ตัวเองชอบแล้วกันว่าจะกินอะไรง่ายๆ แล้วก็แบบไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยพาแม่มากินนะแฮมเบอร์เกอร์เขาก็ได้แฮมเออเบอร์เกอร์ไก่เขาก็ได้ครบเซตของเขานั่นแหละ แต่แม่ได้เป็นเฟรนช์ฟรายชีสอะไรอย่างเงี้ยเออแม่กินแค่นี้ เพราะว่าตอนกลางวันก็ไม่ได้ค่อยได้กินอาหารแบบเต็มที่อยู่แล้วอะทุกคนเออนั่นแหละทุกคนเขาบอกว่าแม่เอาแค่นี้เหรอเอาแค่นี้ก็ กินเสร็จก็พากันแวะ ร้านขายของต่างๆเนาะทุกคนร้านนี้วัยรุ่นจะเอ่อเข้าเยอะเนาะทุกคนโอ้ยวันนี้ดูทุกคนมีไอ้นี่ขายด้วยอ่ะเออ CeraVe นะทุกคนเออเป็นพวกอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าต่างๆจ้ะนี่เออ ได้แล้วก็แวะร้านอื่นต่อจ้ะมาดูซินหมายเนาะทุกคนก็ หาดูจนก็ไม่มีมันหมดขายดีดีแล้วแม่จิวก็ใช้ถูกด้วยยี่ห้อนี้อะเนาะเออนั่นแหละก็ไม่มีจ้ะแม่ก็ว่าแม่ก็หาอ่านเนาะบางทีไอ้กล่องมันเหมือนกันหลายกล่องมากที่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีที่แมทธิวใช้เลยอะเออวัยรุ่นใช้เยอะ
นี่อากาศดีพาลูกชายหลาแบบมาซื้อคงซื้อครีมของเพิ่นนั่นแหละจ้ะ เพิ่นก็สะพายเสไปเลยนั่นน่ะ <laughs> ไม่ใช่ดอกมีครีมนวดผมมีอะไรด้วย วันนี้ต้องซื้อทุกอาทิตย์เพราะว่าอยู่กันสี่คนใช้เยอะจ้ะ ครีมนวดผมแชมพูแชมพูอะไรเงี้ยจ้ะ ดีหน่อยแมทธิวเขามาหาครีมเขาก็เลยให้เข้ามาด้วย แล้วก็มากินมื้อเที่ยงนิดหน่อยเนาะแมทเนาะ อืม โอ้วันนี้แมทธิวเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมื้อเที่ยงแม่นะ เออ แมทธิวเขาเลี้ยงมื้อเที่ยงแม่ทุกคน แหละ นักบ่ <laughs> อเล็กเข้าไปติวข้อสอบอีกแล้วจ้ะไม่อยู่อะจ้ะ เมื่อคืนกลับมาตีสี่กว่า เมื่อเช้ากลับมาตีสี่กว่าไป ไป ทำงานเป็นบริกร ในมหาวิทยาลัย เป็นเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงทุกคน Tjugo timmar de öppna ทิว Universitet
Ja,
Öppna ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วทีนี้ในมหาวิทยาลัยเขาจะมีผับ มีร้านอาหารไง
อืม
มีผับส่วนตัวมีร้านอาหารส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ใครล่ะไปกิน ก็เป็นพวกอาจารย์เป็นพวก เด็กนักศึกษา
อ่า
เออ ไปกินอาหาร ในนั้นไปดื่มในนั้น แล้วเมื่อคืนเนี้ยเป็น เมื่อคืนเนี้ยเล็กไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟอาหารด้วยทำอาหารด้วยสองคนกับเพื่อน
อืม
อืม แล้วทีนี้เขาก็มีกฎว่าใครที่ดื่ม ดื่มแล้วเมาแล้วกวนแล้วอาละวาดอย่างเงี้ย อเล็กกับเพื่อนสามารถ แบบ เชิญเขาออกไปเลยได้แมท Hvis du uh, drikker så mye og så แล้วdu føler เอ่อเมาใช่ไหม
อืม
Full อเล็ก kan si at du er full nå, du går hjem. อืม Jeg kan ta deg ut, skjønner du, som vakt. อ๋อ นั่นแหละ ถึงแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว